สวัสดีครับ Apple ส่ง iOS สิบห้าจุดสอง Beta สาม ใหม่ล่าสุด มาให้เพื่อนๆที่ลงทะเบียนเอาไว้ได้อัปเดตกันอย่างต่อเนื่องครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้มีอะไรใหม่แก้ไขอะไรบ้าง เพื่อนๆสามารถดูคลิปรีวิว iOS สิบห้าจุดสอง Beta สาม ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS สิบห้าจุดสอง Beta สอง ผลการทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะต่างจากเดิมแค่ไหน ควรจะอัปเดตต่อหรือไม่ เราไปพบคำตอบกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench ห้า ผลลัพธ์ที่ได้ iOS สิบห้าจุดสอง Beta สาม บน iPhone หก เอส Plus ทำความเร็วในส่วนของ ซี พี ยู Single Core และ Multi Core เพิ่มขึ้นเล็กน้อยทั้งคู่ครับ สำหรับการทดสอบในส่วนของ จี พี ยู หรือการประมวลผลด้านกราฟิก ความเร็วลดลงนิดเดียว ความเร็วโดยรวมในการอัปเดตครั้งนี้ค่อนข้างนิ่งๆ ไม่ต่างจากเดิมมาก จากความเร็วเราไปทดสอบแบตเตอรี่กันต่อเลยครับ ผลลัพธ์จะต่างจากเดิมแค่ไหนจะดีขึ้นหรือแย่ลงไปชมกันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างและระดับเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้งบน iPhone หก เอส Plus iOS สิบห้าจุดสอง Beta สาม กลับไปประหยัดแบตเตอรี่ดีมากเหมือน Beta หนึ่ง อีกครั้ง โดยใช้ไป สามเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ Beta สอง ใช้ไป ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผลลัพธ์น่าพอใจมากเลยครับ การอัปเดตเป็น iOS สิบห้าจุดสอง Beta สาม บน iPhone หก เอส Plus ความเร็วค่อนข้างนิ่งๆ แต่ประหยัดแบตเตอรี่ดีขึ้นกว่าเดิม เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้ อัปเดตกันต่อได้เลยนะครับ สัปดาห์หน้าเรามาลุ้นผลการทดสอบ Beta สี่ กันอีกที ผลลัพธ์จะเป็นยังไง ติดตามกันได้ที่นี่ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ